ยังไง เฮ้ย สามวันโบนัสมาเร็วมาก อย่าได้เป็นที่หนึ่งในใจเธอ เป็นแค่คนคุยก็พอแล้ว ยังไง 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 โอ้ โอ้ ไหลไปน้ำนู่น ไหลไปน้ำ ไหลไปน้ำ ใช่แล้วนะ เออ มันเล่นให้ดูขำๆนะ ไม่ได้อะไรหรอก ให้มันหมดหมดไป โอ้โห แจ็คพอตแตก แจ็คพอตแตก
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ วู้ คามุย ไปแล้ว
กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะจ๊ะ วันนี้มาพบช่องบังแล้วนะจ๊ะ อีกแล้วแล้วนะจ๊ะ อะไรนะลืมคำว่าอีกนะจ๊ะ เออ วันนี้มาในงบ หกพัน นะจ๊ะ ไม่ได้งบหรอก มันก็ <laughs> มันเหลือในบัญชีอะ ไม่รู้จะเรียกว่างบหรือเปล่า <laughs> มันเล่นๆก็เลยกดอัดไว้นะจ๊ะ มันไม่มีคลิปนะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ <laughs> งบน้อยก็มาละ เออ มามันเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บังด้วยนะจ๊ะ เออ อย่าเรียกว่างบเลยวันนี้เรียกว่าแบบมันเล่นให้ดูแบบขำๆดีกว่า หกพัน มันเหลือในบัญชีนะ ไม่รู้จะงบเท่าไหร่นะ ขี้เกียจปั้นอ่ะนะ <laughs> มันนาน เอางบเหลือๆเนี่ยมาเล่นให้ดูเลยเพิ่งกดอัดเลยเนี่ย เอา มา ยังไง เฮ้ย สามวันโบนัสมาเร็วมาก โบนัสมาเร็วจริงๆ <laughs> โอ้ อึ้งกิมกี่ อึ้งกิมกี่ ยูโน่แบบอึ้งกิมกี่ <laughs> อึ้งกิมกี่ เออ วันนี้มาในเรท ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยจะ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ เออ ดูสิว่าเราจะได้เท่าไหร่นะเจ้าเราจะได้เท่าไหร่นะเจ้า อุ๊ย อุ๊ย นึกว่าจะซ้อนโบนัสแบบเมื่อวานซะแล้ว เฮ้ย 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 แอบหวังได้แค่แอบหวัง อย่าได้เป็นที่หนึ่งในใจเธอ เป็นแค่คนคุยก็พอแล้ว อืม ความในใจปะเนี่ย โอ้โห ไม่มาแล้ว ไม่น่ามาละ ไม่น่าจะซ้อนโบนัสละ เมื่อวานเอาไปหมดละ ดวงเอาไปหมดละ ดูสิ ดูสิ โอ้ โอ้ อะไร โอ้ ใช่ไหมเนี่ย โอ้ ไม่ใช่แล้วว่ะ เจ็ดพันนะทุกคน เจ็ดพันเรทศูนย์จุดศูนย์หนึ่งนะจ๊ะคุณผู้ชมนะ โอ้โห ง่ายๆก็คือเจ็ดร้อยแหละเมื่อกี้ โอ้โห เซ็งเลย เซ็งกันทั่วหน้าเลยทีเดียว โอ้ มาแล้วไป มาแล้วไป เออ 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 เล่นขำๆไปนะทุกคน ขำๆไปดูขำๆไปนะคลิปนี้ เออ ไม่ได้มีงงมีงบอะไรหรอกคลิปนี้ ก็ ให้ดูเล่นให้ดูกันไปนะ มันเงินมันเหลือนะบางที โอ้โห โอเคอยู่ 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 อึ๊บ อึ๊บ อืม อืม เฮ้ย แอบกำไรแล้วเนี่ย แอบกำไรแล้วเนี่ย เฮ้ย จะไปต่อหรือพอแค่ นี้ดีวะ ไปต่อดีวะ <laughs> พูดไปงั้นแหละ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไป เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไป สาทำคลิปทั้งที เงินมันเหลือสปินรัวๆไปเพื่อน สปินรัวๆไปเพื่อน สปินรัวๆไปอีก สปินรัวๆไป สปิน โอ้ยังนะจ๊ะ โอเค กราบเรียนคุณผู้ชมอีกครั้งนะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ดูคลิปย้อนหลังได้ที่ลิงก์ตัวไอข้างบนนะ แปะไว้ให้แล้วกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้บังด้วยนะ บังอย่าร้องไห้นะ อ๋อ เป็นกำลังใจให้หน่อย กดซับ ไม่ได้ขออะไรนะคุณผู้ชมนะ ขอแค่กด ซับสไครบ์ ช่วยหน่อยนะ เออ กดไลค์กดแชร์ก็ได้อะ เออ เป็นกำลังใจแค่นี้ก็เยี่ยมแล้ว เออ อีกอย่างหนึ่งนะ คลิปนี้ไม่แนะนำให้ไปเล่นตามนะ เป็นการพนันนะ ไม่แนะนำให้ทุกคนไปเล่นตามนะครับผม โอเคนะ ยังไง ยังไง โอ้โห ยังนิ่งอยู่เลยว่ะ ยังนิ่งอยู่เลยว่ะ เอาขาดทุนเนี้ย กูขาดทุนแล้ว กูขาดทุนซะแล้ว โอ้โห ยังไง อืม ยังนิ่งอยู่นะ อึ๊บ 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 อืม ไม่มาซะหน่อยเหรอ ไม่แวะมาซะหน่อยเหรอโบนัสเนี่ยอะ ไม่แวะมาซะหน่อยเหรอ แวะมาหน่อยสิ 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 อืม เออ โอ้ย ยังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่ ดูไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม ดูไปเรื่อยๆนะ คลิปนี้ไม่ได้มีงบมีอะไรนะ มาให้ดูเป็นคำคำนะจ๊ะ คำคำนะจ๊ะ ก็เท่าทุนกันไปนะ ก็ขาดทุนกันไปนะ ก็เท่าทุนกันไปนะ <laughs> โอ้ รัวๆเลยคุณผู้ชม รัวๆเลย รัวๆแบบรัวๆ รัวๆกันเลย เออ อึบ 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 โอ้โห โอ้โห สิบ โอ้ รัวๆกันไป โอ้โห อึดจำบึด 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 ตามสเต็ปนะครับ ต้อง โอ้โห เปลี่ยนมา ศูนย์จุดสอง นะ ต้องเปลี่ยนนะ ต้องเปลี่ยนนะ ผมต้องเปลี่ยนแล้วนะ อึบ อึบ โอ้โห ก็มาดี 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 โอ้โห เป็นอะไรเนี่ย ทุกวันนี้มัน ดีดจังเลย กิน กินยาบ้ามาปะเนี่ย <laughs> โอ้ โอ้โห ตอนนี้ ยังไง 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 โอ้โห โอ้ ไหลไปน้ำนู่น ไหลไปน้ำ ไหลไปน้ำ โอ้โห สุดยอด คุณผู้ชม โอ้โห เนาะ ยังไง ยังไง โอ้ ยังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่นะ ยังนิ่งอยู่นะ ปึ๊บ ปึ๊บ อื้อหือ ทำไมนิ่งยาวเลยวะ เฮ้ย เริ่มไม่ใช่แล้วนะ มันเริ่มไม่ใช่แล้วคุณผู้ชมนะ มันเริ่มไม่ใช่แล้วนะ <laughs> เออ มันเล่นให้ดูขำๆนะ ไม่ได้อะไรหรอก ให้มัน หมดหมดไป โอ้โห แจ็คพอตแตก แจ็คพอตแตก เอ้ย แจ็คพอตแตก โอ้โห โอ้โห แจ็คพอตแตก คุณผู้ชม โอ้ my god โอ้ โอ้ แปดพันนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ได้มา โอ้โห สุดยอด โอเค น่าจะได้กำไรแล้ว ได้ดูไปขำๆนะจ๊ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เออ แล้วอย่าลืมพบกันใหม่ในพรุ่งนี้นะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และวันนี้บังขอลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า